สวัสดีค่ะ หลังจากฝนตก สามชั่วโมง น้ำท่วมครึ่งล้อเลยจ้า ครึ่งล้อจริงๆนี่คือใช้เครื่องดูดไปแล้วนะเนี่ย ดูน้ำค่ะน้ำท่วมสูงมาก ตอนนี้ เครื่องสูบน้ำก็กำลังเร่งเครื่องทำงาน <laughs> มาจากไหน มาจากไหนขายของกันไม่ได้เลยจ้า โอ้โห ฝนตกหนัก กระถาง กระถางชวนชมหาย กระถางน้ำแข็งลอย มีอะไรลอยบ้างจ๊ะ โอ้ย ดูรถเก๋งอันนี้ อือหือ โอ้ ดูน้ำ ขึ้น <laughs> ครึ่งล้อเลย ครึ่งล้อเลยจ้ะ อือหือ อือหือ ครึ่งล้อเลยนะจ๊ะ แต่ชิวๆจ้ะ ดูกระถึงกระถางสิคะ ไปหมดเลยค่ะ ดีนะคะ ตู้ไม่ลอยค่ะ อือหือ โอ้ย นกตาย ดีนมีกระถางขวางอยู่ ล้มหมดเลย โอ้ย ตึงตู้ลอยหมดเลยจ้ะ ตั้งแต่อยู่มาคือนี่คือท่วมหนักสุดแล้ว
มันอยู่ได้เพราะว่าอันนี้แหละ
อืม อยู่ได้
แท่งปูนอ่ะ
ถ้า ถ้าไม่มีตัวนี้นะ
ถ้าไม่มีแท่งปูนเนี่ยไปหมด
ตู้ก็มีสิทธิ์ที่จะลอยได้เหมือนกัน เพราะมันโดนแรงอัด
แท่งปูนมันหนัก โอ้ดีอันนี้นะมัดไว้
อืม ชวนชมหายไปไหนละจ้า ชวนชมจ๋า สงสัยไปแล้ว
เลี้ยงมาเจ็ด
ใส่ไปกับน้ำแล้ว
หายไป
อือหือ รถก็ยิ่งคันใหญ่หนัก
อยู่
อืม ตรงเมืองตรงไม้ล้มละเนระนาด ไอ้นี้ทำไมไม่ทำให้มันตรงๆแบบเนี่ย
ทำแล้วมันไม่นี่ต้องเปลี่ยนกระถางแล้ว
อื้อหือ ดูหน้าหมู่บ้าน บ้านติดถนน บ้านติดริมถนนนี่น้ำซัดเข้าหมดอ่ะคลื่นมันแรง รอด <laughs> รอด เนี่ยมันต้องเอาแท่งปูนเนี่ยขึ้นทับ
เดี๋ยวเอาปูนทับเดี๋ยวขยับให้มัน จริงๆอ่ะมันมีแท่งปูนแม่ทับมันไม่โดนแต่ว่า อะไรวะ
ยูฮู ยูฮู แต่พอฝนตกหนักธุรกิจ โอ้โห ดูฟุตบาท นี่คือเขาดูด นี่คือเขาดูดน้ำมั่งแล้วนะคะเนี่ย ก็ยัง อู้ ดูเก่งขนาด ครึ่ง <laughs> โอ้โห รวมครึ่ง สู้สู้ <laughs> สู้สู้ โอ้โห เจ็บมาก <laughs> เปิดแอร์วิ่งด้วยนะ โอ้ย Honda City เปิดแอร์วิ่งด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้ำเข้าอันตรายนะจ๊ะ คงจะไม่มีอะไรหนักกว่านี้อีกแล้วนะจ๊ะ นี่แค่ต้นปีนะจ๊ะ ตั้งท่วมหนักขนาดนี้ อือหือ ไม่ได้ขายของกันเลยจ้ะ น้ำท่วมหนัก ไม่ได้ขายของกันเลย โห กระถางต้นไม้ ปลิวหมด อือหือ หือ ต้องทับหัวมุมนั้นด้วยไหม
เป็นปัญหาหนักมาก
มันอุ้มน้ำ
เอาไว้นี่ก่อน เนี่ยขนาดทำให้มันตรงมันยังไม่ตรงเลย
อืมมอไซค์เราจอดไว้นะอู้ขับแรงค่ะรถคันนี้ รถคันนี้เขาขับแรง กลัวรถดับ ฮะ โอ้ย กลัวรถดับขับเร็ว ค่ะเอ้ยขับแรง คลื่นมาเลยครับ <laughs> เดินนะ เดิน รถจอดไว้นะหมู่บ้าน เข้ามาไม่ได้ รถดับหมด พากันเดิน เราก็ <laughs> เดินเล่น <laughs> เดินเล่น รถจอดไว้หน้าหมู่บ้าน <laughs> อันนี้หน้าร้านกาแฟเรา น้ำมันตีไงกระถางเลยเอาไม่อยู่ เอาขึ้นตั้งข้างบนไหมล่ะ กลัวมันกิ้งออกไปอ่ะ ตั้งบนในนั่นนะได้ปะ <laughs> ท่วมหนักเลยจ้า ท่วมหนักเลยจ้า
อุ้ยแม่ถุงยาง
โอ้ย <laughs>
เห็นแล้วขี้เดียจ